ฮัลโหลสวัสดีครับผม
มังกร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPchannel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะคราวนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่ายจีทูจีเจ็ดเจ็ดแปด
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
กันนะครับผมนะเพื่อนนะ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
มาวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกมเสือมังกรกันอีกแล้วนะเพื่อนนะมาเดี๋ยวเรามาต่อที่เสือมังกรแล้วกันมา เดี๋ยวก็เอาทุนเข้ามาเหมือนเดิมเพื่อนนะเอาทุนเข้ามาเหมือนเดิมครับผมนะทุนห้าพันเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาผมก็จะมา เอางัดกันต่อยสักหน่อยแล้วกันมากับเกมเสือมังกรเนาะยังคาใจอยู่เพื่อนนะยังคาใจอยู่นะ เรียกอะไรยังแค้นยังแค้นฝังใจนะเพื่อนนะยังแค้นฝังใจอยู่นะ
มังกรควีน เสือสี่แต้ม
สำหรับเกมเสือมังกรนะ
มังกรชนะ
มารอบนี้ผมจะเล่นใจเย็นแล้วกันรอบที่แล้วผมเล่นประมาทเกินไปนะเล่นประมาทเกินไปเล่นใส่หนักเกินไปเนาะอ่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
มารอบนี้ผมก็จะมาเล่นแบบใจเย็นๆแล้วกัน
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
จะมาเล่นแบบใจเย็นแล้วกันมาจะมาแก้แค้นแล้วผมนะแก้แค้นเขาเรียกรอบนี้รอบแก้แค้นนะเพื่อนนะอ่ะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
รอบแก้แค้นแล้วกันมากับทุนห้าพันเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
มาเดี๋ยวไม้นี้ผมขอตามไปที่แดงแล้วกัน มาขอตามที่แดงแล้วกันนะ มาดูซิไม้แรกจะมาดีหรือเปล่านะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไม้แรกจะมาดีหรือเปล่าอะไรอะไรไม้แรกถ้าดีทีเหลียวหรือเปล่านะ <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะเพื่อนเนาะ มาดูที่มาเปล่าสองแต้มโอ้โหมาแรกก็โดนแล้วผมนะ
มังกรสองแต้ม เสือควีน
ไม้แรกมาก็โดนแล้วผมเพื่อนนะ
เสือชนะ
โดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว โอ้เสือมังกรวันนี้ช่วงนี้มัน
เริ่มการวางเดิมพัน
มันเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> มันเล่นยากเกินเลยเนี่ยหรือผม
มาชนะด้วยกันนะคะ
ยังไม่ค่อยมีทักษะเทคนิคอะไรเลยตอนเนี้ย มาเดี๋ยวผมมาตามน้ำเงินต่อแล้วกันมา
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
มาขอซ้ำที่น้ำเงินต่อแล้วกันมา
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ดูซิว่ามันจะออกซ้ำหรือเปล่านะเพื่อนนะดูซิว่ามันจะออกซ้ำหรือเปล่า มามานี่ผมขอทบนะมานี่ผมขอทบไป
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาไหม มาไหม อ้าวสวยสิ
มังกรสองแต้ม
โอ้โหไอ้สองแต้ม
เสือหนึ่งแต้ม
โอ้โอกา
มังกรชนะ
อุตส่าห์เอ่ยปากว่าสวยแล้วครับผมนะเข้ามาแต้มเดียว อะไรกันครับเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
โอ้มันโปอีกแล้วผมมันโปอีกแล้วครับผมแบบเนี้ย
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
แบบนี้มันอีหยังครับเนี่ยโอ้โห สองแต้มก็ได้กินวะท่านเนาะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
อย่างว่ามา ผมเล่นใจเย็นนะครับผมมารอบนี้ผมเบียดไอ้ลงไปที่ห้าร้อยแล้วกัน มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ต้องใจเย็นผมนะต้องใจเย็นแล้วผมนะ ทบตามไม่ไหวผมนะทบตามไม่ไหวทบตามไม่ออกเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยแต้มเดียว เอามา
มังกรคิง
มาแล้วมาแล้วมา
เสือสิบแต้ม
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มังกรชนะ
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้กำไรผมก็ขอแค่ทุนคืนก็พอแล้วเพื่อนนะถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้กำไรผมขอแค่ทุนคืนก็พอแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เพราะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่าฝืนนะเพื่อนนะถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปฝืนมันนะ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ว่าช่วงนี้ฝีมือเรายังไม่ถึง ก็เป็นได้นะช่วงนี้ดวงเรายังไม่มาดวงเรายังไม่มาเนาะเพื่อนเนาะอ่ะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
เดี๋ยวรอดวงเรามาก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเล่นต่อแล้วกัน มาได้กำไรไม่ได้กำไรมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรมาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันมาเพื่อนนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มามานี้ผมก็ตามมาที่แดงต่อนะ ก็ตามมาที่แดงต่อผมนะมาขอใส่ที่ห้าร้อยบาทเบาๆนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เล่นแบบใจเย็นๆแล้วกันอ่ะ
มังกรแจ็ค
สวยดีครับผมนะ
เสือหกแต้ม
โอ้รู้แบบนี้เล่นแบบใจเย็นดีกว่านะไม่น่าไปทบตามเลย
มังกรชนะ
ไม่น่าไปทบตามนะครับผมนะมันไปเสียเสียดายลูกทบเนี่ย ลูกทบมันทบเยอะไงแล้วมัน
เริ่มการวางเดิมพัน
มันไม่เข้าอ่ะเพื่อนนะมันเลยโดนหนักอ่ะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
มันเลยโดนหนัก มารอบนี้ก็ตามแดงต่อนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมขอตามแดงต่อแล้วกัน
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ดูซิว่าจะมาไหมนะ มาให้ไหมมาให้ไหม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาเปิดมามาขอขอบหน่อยพอให้ชื่นใจหน่อยขอขอบหน่อย โอ้โหอ้าวยังได้อยู่ครับผมนะอ่ะ
มังกรแปดแต้ม เสือห้าแต้ม
สวยดิอ่าแปดต่อห้าสวยอยู่ครับผมสวยอยู่สวยอยู่
มังกรชนะ
มา เริ่มมาแล้วเริ่มมาตอนนี้เรายัง เหลือทุนอยู่ขาดทุนอยู่พันห้านะเพื่อนนะ
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
เรายังขาดทุนอยู่พันห้านะผมนะยังไม่ได้กำไรเลยนะ ตอนนี้ตามทุนคืนผมนะตอนนี้ตามทุนคืนนะ มา
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
เดี๋ยวจะมาให้ผมมา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาให้ไหมมาให้ไหม มาขอน้ำเงินเน้นๆมา สวยดิอย่างงี้สวยดีเออ
มังกรสี่แต้ม เสือหกแต้ม
มันต้องแบบนี้ผมมันต้องแบบนี้ผมนะตีทุนคืนแล้วผมนะตีทุนคืนได้แล้วผมนะ
เสือชนะ
เฮ้ยว่าว่าผมมาเหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนนะ
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
<laughs> เหนื่อยเหมือนกันครับผมนะโอ้โหเชิงลุ้นเก่งๆอยู่เหมือนกันนะผมนะ ผมต้องเล่นแบบใจเย็นเพื่อนนะเล่นหัวร้อนตามไม่ได้ผมนะเล่นหัวร้อนตามไม่ได้นะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เมื่อกี้ผมก็จะเกือบจะหัวร้อนทบไปหมดเหมือนกันนะเมื่อกี้นะดีนะผมมาห้าม
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
ทันไว้ก่อนนะเพื่อนนะไม่งั้นหมดดากแน่เลย มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ขอไปที่น้ำเงินต่อนะเพื่อนนะหนึ่งพันบาทกันรอบนี้มา ดูซิว่าจะมาให้ไหม
มังกรแปดแต้ม
โอ้โห เจ็ดต่อแปด
เสือเจ็ดแต้ม มังกรชนะ
โอ้โหเริ่มยากแล้วนะแค่ได้ทุนคืนได้ถือโอเคนะเพื่อนเนาะ <laughs> แค่ได้ทุนคืนนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะเพื่อนเนาะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เออเสียพันเดียวก็ถือว่าไม่เป็นไรเพื่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันใหม่แล้วกันเนาะสำหรับเสือมังกรเนาะสำหรับรอบนี้ผมคิดว่า
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ดวงยังไม่มาเพื่อนนะดวงยังไม่มานะเดี๋ยวผมขอไปพักก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับหากลับมาเล่นใหม่อีกรอบแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
สำหรับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สิ้นสุดการวาง